สวัสดีครับผมมิกเด็กตกปลาเป็นยาวครับ
สวัสดีครับผมเอิร์ธเด็กตกปลาเป็นยาวครับ
เอาไงครับเด็กๆทั้งหลาย
วันนี้ครับจะไปตีปลาช่อนต่อรอบเย็นนะครับ
ครับผม
หลังจากที่เมื่อเช้าได้มาตัวหนึ่ง
น่า
รอบเย็นจะไปตีมาอีกครับ
ที่ไหนเอ่ย
ไม่ไม่เกินลาดบัวครับประมาณลาดบัว
อ่าไปดูลูกไปสู้ๆ
ครับ โอเคครับผม
ไปเดี๋ยวไปเจอผลงานเด็กๆกันนะครับผม
เราชมงานได้เลยครับ
ไป
โอเคครับวันนี้มาหมายบ้านยายก่อนนะครับเออถ่ายหน่อย ให้น้องถ่ายให้ครับวันนี้หมายบ่อบ้านยายครับ บอกเลยปลาช่อนอย่างเยอะไม่รู้จะกัดหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนี่ยยืนทางงั้นแหละอย่าให้ย้อนแสงอ่ะ
ยาครับ
เฮ้ยคันยาวไอ้เหี้ย
นี่ครับ รอชมผลงานนะครับ อุ๊ยมด ไม่รู้มีตัวป่ะนะครับอุ๊ยเกือบโดนนะครับ
เอ้ยทำกันแล้ววะ
นี่ครับไม่รู้ได้เปล่า พี่ว่ามีตัวไหมพี่
น่าจะมีนะ
มีมีตอนนั้นกูตกเอาเนื้อสดตกยังได้เลยปลาช่อนอ่ะ
นี่ก็เป็นหมายบ่อบ้านยายผมนะครับ วิกัดวิกัด
เฮ้ยกัดกัดแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
เห็นครับ
ตามมากัดตรงนี้เลยนะครับ
กัดนี้ครับ มันซูมไงวะพี่
มันซูมไม่ได้ เฮ้ยกัดเฉยอะอย่างงง
กัดนะกัดกัดกัด
ไม่เห็นไม่เห็นนะดิมัวแต่มองกล้องอยู่เมื่อกี้กล้องเห็นว่าไม่รู้อะ
เห็นนะเห็นพี่
เห็นว่า
เห็นเออส่องไปตรงนั้นบ่อน้ำพอดีเลย
อุ้ยรู้ ถ่ายอะไรอะถ่ายปลาดิ
ทายูเนี่ย
โอ้โห ตากล้องไม่ได้เรื่องเลยนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ยเห็นด้วยเห็นตัว
เห็นที่อะไร กัดส่งมาตรงเบ็ด อุ้ยเหี้ยพูดคำหยาบอีกกู
กูเพื่อนกับไป
บ้าบ้าเดินไปเอากองเหยื่อให้หน่อย
ฮะ
เดินไปเอากองเหยื่อให้หน่อย
นี่กูอยากตกด้วยอ่ะ
หันกล้อง เมื่อกี้ครับมันกัดแล้ว ผมลืมส่งครับมันสายมันตึงไปเลยเลยหลุด ครับเดี๋ยวรอน้องไปเอากองเหยื่อให้ก่อน ต้องเจอหนอนครับอย่างนี้ รอดูเลย เมื่อกี้กล้องกล้องไม่รู้เห็นป่ะครับท่านผู้ชม
รอดู เห็นพี่เห็น
กัดดึงลงไปเลยนะครับไม่อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้โม้นะครับ ขอโทษสำหรับผู้คำหยาบเมื่อกี้ด้วยนะครับ รอรอชมกันครับรอน้องไปเหยื่ออยู่นะครับ หมายนี้กัดชัวร์
ดูด
กัดครับเมื่อกี้
ดูดครับ ตรงนี้เลยนะครับเห็นตัวเลยนะ
ส่งยาวเลยเมื่อกี้นี้ขนาดส่งนานแล้วนะครับเมื่อกี้
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นตัวเลย
กัดกระชากไปเลยนะครับ
เห็นตัวเลยครับเมื่อกี้นะนะ เอาเหยื่อมาขึ้นมาทำไมเนี่ย
ไปไหนแล้วไม่รู้นะ โอ้กัดดีจัดบอกแล้วเนี่ยมันเป็นบ่อไปช่อนเก่านะครับ เมื่อกี้กล้องเปิดไม่ทันเนาะ
เอ้ยไม่ไม่ทันตอนกัด
เออแต่เห็นตอนน้ำบานอยู่มั้ง
ใช่ใช่ใช่
พุ่งมากัดเลยผมไม่ตื่นเต้นเลยนะเพราะเมื่อกี้วัดหลุดไปแล้ว
โอ้แต่เห็นตัวเลยนะเมื่อกี้ถ้าเอิร์ธเปิดกล้องทันนะ
ต้องหาแนวเล่นดีๆแล้ว ไอเหยื่อตัวนี้ใส่ไม่ได้เนี่ย ใส่ตรงนี้
หมายแบบลง หมายแบบ เหมือนเป็นบ่อปลา นี่ครับเดินหนอนนะครับ
ถ่ายเห็นเหยื่อไหม
นี่ครับ
โอ้โหเห็นไหม
หลุดหลุดนะครับ
กระชากตรงหน้าเลยอ่ะ ถอยถอยถอยมาอีกถอยมาอีก
เห็น กล้องเห็นนะครับเมื่อกี้กล้องเห็นนะ
ตามมาอยู่ข้างหน้าเลยอ่ะ
เมื่อกี้กล้องเห็นนะครับ
ปลา กัดวัดไม่ติดเลย เนี่ยมันกัดอย่างเงี้ยไม่ให้ผมไม่ให้โอกาสผมส่งสายเลย ผมจะไปวัดอยู่ได้ไง
เดี๋ยวผมมายืนตรงนี้นะครับ
อย่างนี้ต้องเจอกบยางละ นี่ต้องเจอไอรอนแมนนะครับ
ในยามเย็นนะครับตอนนี้นะนะ
เมื่อกี้กล้องเห็นใช่ไหม
เห็นพี่เห็น
จ่าๆเลยเนาะ
ใช่ใช่
เจอไอรอนแมนก่อนลอง
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนครับตัวนี้ ปลา มันกัดแบบเนี้ยผมจะเอาโอกาสไปวัดอีก บอกเมื่อกี้ท่านผู้ชม
เนี่ยนะมัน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 อยู่ช่องนี้นะครับเนี่ย กัดสองรอบแล้วนะพนานะแต่ไม่ติดนะครับ เอ้ยมันชอบอยู่ริมๆนะพี่นะ
อาร์ต อาร์ต กัดโคตรดีอ่ะเฮีย กัดดีจัดอะ
พี่พูดคำหยาบไปเมื่อกี้
กัดอีกแล้วกัดอีกแล้วเนี่ยดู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 ครับดูครับกัดอีกแล้ว
อย่าเจ้า
ดู
อย่า
ไอเอิร์ธมึงถ่ายเห็นป่ะเมื่อกี้
เห็นตุ๊บเลยแล้วถ่ายตรงนู้นอยู่นั่นน่ะ
มองไม่มองกล้องเลย
ไม้เดียวพอจบ
เนี่ย
ไม้เดียวจบกินด้วย
กล้องมานี่นะ กดอยู่เปิดอยู่
เปิดไปเลย
แก้วเดี๋ยวผมถ่ายเองป่ะ ตากล้องไม่ได้ครับ ไม่ผ่าน กัดดีจริงๆครับ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนหมายแล้วจะมืด หมายนี้ค่อยมาตำวันหลังว่ะ
มันไม่ว่างนะ
เพราะนี้ต้องหาต้องได้ผลงานนะครับ โอเคครับ
มันมีปลาอยู่ด้วยวะ
มีงงเลยอ่ะปลากัดอ่ะ
ทำไมมันลื่นอย่างวะเนี่ย
งงเหมือนกันแหละว่ามันมีปลาได้ไง วิกัดรอบเนี่ยอยู่ อุ้ยคาย รู้ละ <laughs> อ่างี้รู้เหลี่ยมงี้รู้เหลี่ยมจ้ะ เมื่อกี้กล้องกล้องไม่น่าเห็น
เอออาร์ตมาก่อนนะ เอิร์ธเอิร์ธเป็นไรอ่ะ
เดี๋ยวรอรอชมก่อนนะครับ โอเคครับวันนี้ก็มาหมายบ่อหลังบ้านยายเหมือนเดิมครับบ่อยายนะครับ ลองตีกันดู
นี่นะครับหอกนะครับ
นะครับลองตีดูนะครับเปิดได้ตัว บ้านยายผมมีบ่อเยอะนะครับเข้ามาตกกันได้นะครับ แต่เป็นบ่อพวกบ่อบ่อเก่าๆครับบ่อร้าง ที่แบบมันอยู่นานๆเลยครับ ยายผมคือแบบแต่ก่อนเขาเลี้ยงบ่อปลานะครับ ปล่อยปลาเยอะมาก ฟูเลยนะครับน่าดู
ทำไมพูดบ่อยจัง
ฮะ ติดกิ่งไม้หลังเมื่อกี้ไง
อันนี้เป็นบ่อเก่า
ได้ครับเป็นบ่อ เรียกว่าบ่อดึกดำบรรพ์ยังได้ ตรงนี้ก็มีหนูมีอะไรเยอะนะครับ
เมื่อก่อนมันโล่งไม่ใช่เหรอพี่
ก่อนโล่งอยู่เนี่ย
น้ำไฟเลยตอนนั้น
อืม แต่ก่อนเลี้ยงพวกปลานิลปลาหวายไง พอขึ้นบ่อไปก็ไม่ได้เลี้ยงเลย
แล้วก็ปล่อยทิ้งร้างเลยนะ
วันนี้ไม่น่าจะได้เป็นตรงไหนไกลแล้ววันนี้ อยู่แค่ตรงนี้แหละครับ เห็นลอกแบบนี้จะตีไกลมากเลย
เออว่าจะเก็บตังค์ซื้อโลกไปสุด พี่ว่าเก็บได้ปะ
น่ามีตัวมากเลยตรงนี้ เดี๋ยวเลาะตียันมืดเลยนะครับ
อีกกี่โมงเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะ เดี๋ยวดู
เราชมผลงานเลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็จะมืดแล้วลองขับไปหาหมายดูนะครับขับตามทางไปเรื่อยๆนะครับ ไปรอชมกันได้เลย เจอหมายไหนก็จอดทิ้งนะครับเพราะตอนนี้จะมืดแล้วนะครับ อ่ะ ได้ วัด งูครับงูครับ ที่มีหมาเอางูมาเล่นนะครับ คลองนู้นคลองนู้นมีตัวหรือเปล่า ไม่น่ามี ต้องทำเวลาหน่อยครับจะมืดแล้ว อย่าหาผมเป็นเด็กแว้นนะครับผมไม่ได้แว้น เออเละเทะหมดแล้ว ปลา ไปรอชมกันเลยครับ ขอปิดคลิปก่อนนะครับเสียงลมมันดัง จะเป็นหมายสุดท้ายแล้วนะครับวันนี้เข้ามาใกล้ดิ
เป็นหมายสุดท้ายของพวกเรานะครับ
นี่ครับนั่นหนึ่งถ่ายดูให้นั่นหนึ่งดู นี่คือหมายปักเบ็ดนะครับ ถ่ายรอบๆเลย
นี่ครับ
เดี๋ยวจะมีคอนเทนต์ปักเบ็ดอีกนะครับ โอเคนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับมิกวันว่างๆหัวร้อนนะครับ นะครับเบ็ดอือ เกลียดมากเลยครับ ท้ายก็ต้องเก็บเพราะมีอันเดียว แต่เสียตังค์ซื้อนะครับ
<laughs>
เอาชมกันได้เลยนะว่าจะได้ปลาหรือยัง